ขึ้นเนินและลงเนินด้วยรถ adventure แล้ววิธีการขึ้นเนินลงเนินเราเอาขึ้นเนินก่อนเพราะส่วนมากคนจะเจอเรื่องปัญหาการขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินนั้นท่าทาง body position จะมีผลเป็นอย่างมากต่อการขึ้นแล้วเลือกเกียร์กับรอบเครื่องให้ถูกนะครับ สำคัญเลยหนึ่งท่าทาง body position เป็นยังไงการยืนนะครับการ grip รถระหว่างเท้ามาถึงข้อมือมีผลนะครับการขึ้นเนินนั้นนะครับน้ำหนักที่ทิ้งขึ้นไปอยู่ด้านหน้ารถโดยประมาณกึ่งกลาง ไปด้านหน้าแต่ไม่ได้เกือบหมดเพราะหากว่าเกือบหมดนั้นน้ำหนักที่มันกระจายถ่ายมาลงล้อหลังนั้นจะน้อยเกินไปทำให้เกิดอาการการ grip ของ traction ยางมันน้อยนะครับเกิดอาการสไลด์ได้นะครับ แล้วตอนลงเนินล่ะ ตอนลงเนินนั้นนะครับลงเนินนั้นเหมือนกันแต่จะต่างกันที่ body position ที่เปลี่ยนถ่ายกระจายน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหลังให้มาก กระจายน้ำหนัก engine brake กับเบรกหลังและสำคัญเลยการลงเนินนะครับเบรกหน้าใช้มากกว่าเบรกหลังซะอีกนะฮะเบรกหลังจะใช้น้อยกว่า แล้วการใช้เบรกหน้านั้นกับการลงเนินไม่มีอาการล็อก แน่นอนหากว่าเราเลือกการใช้ที่ถูกนะครับหมายความว่าใช้4นิ้วไหมถ้าใช้ดีๆคือ1หรือ2นิ้วการกระจายน้ำหนักจะได้พอดีมากนะครับการกระจายน้ำหนักการทิ้งลงเนินนะครับจะเป็นแบบนี้ กระจายน้ำหนักอยู่ด้านหลังแทบจะแทงหลังไปเกือบสุดให้หน้าเบา และท้ายกดนะครับเพื่อหากว่าถ้าท้ายมีอาการแกว่งเกินไป หน้าทิ่มตอนลงเนินปัญหาของเขาคือท้ายจะแซงหากมีปัญหาเรื่องการแตะเบรกหลังเพี้ยนนะครับ การอยู่บนรถ ส่วนมากถ้าเป็นท่านั่งเองจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนัก กับพื้นเรียบแต่หากว่าคุณอยู่กับพื้นที่เป็น enduro หรือต้องขี่ adventure ทางดินต่างๆนั้นท่ายืนสำคัญมากนะครับ 90% คือการยืน ขึ้นเนินนะครับ ที่น้ำหนัก body position ที่วางเบรกหลังเบรกหน้าแทบจะไม่ต้องแตะแล้วครับใช้รอบเครื่องกับเกียร์ที่พอดี แทงก้นไปข้างหลังหน่อยนึง แล้วหน้าค่อนข้างมากกว่าหลังแต่ถ้าไปหมดเลยทั้งตัวตอนขึ้นเนินนะครับท้ายมันจะอิสระเกินไปเกิดอาการล้อหลังไม่กิบมันจะเกิดอาการล้อหลังแกว่งแล้วมีอาการเลี้ยวได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมีอาการแทงหลังนิดเดียวแต่หน้าเหมือนจะโน้มไปด้านหน้าซะมากหน่อยท้ายยังแทงอยู่นะครับก็อยู่ประมาณนี้ตอนขึ้นเนินนะครับรอบเกียร์กับรอบเครื่องให้สัมพันธ์กัน พอลงเนินนะครับเรื่องของการลงเนินนั้น คล้ายๆกันครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยน body position ให้ไปอยู่ด้านหลังเท้าแตะเบรกหลังกับหน้าเบรกช่วยนะครับ engine brake ที่ช่วยกันอยู่นะครับ2นิ้วกำลังดีกับเบรกหน้านะครับเหมือนกันถ้าหากว่าอยู่ด้านหน้าได้ไหมตอนลงเนินท้ายอิสระเกินไปหน้าเกิดอาการกดทับมีปัญหาหน้าทิ่มแล้วท้ายขวางนะครับเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการขึ้นลงเนินก็จะเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองอย่างจะไม่ค่อยบอกให้หรือแนะนำให้เรื่องของการขี่แบบนั่งขี่นะครับการนั่งขี่นั้นมีปัญหาตอนขึ้นเนินคือมองยิ่งมองบนเนินสูงเท่าไหร่รถจะมีอาการบังวิสัยทัศน์ในการมองยากขึ้นยากแล้วเกิดอาการเนี่ยครับแขนตึงนั่งท้ายรถหงายท้องนะครับมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นให้ยืนขี่ นะครับผม